สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวค่ะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ อย่ารอช้าไปดูในคลิปนี้กันเลย ขอบอกเลยนะคะว่าถ้าใครอยากมีผู้ติดตามเยอะๆต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเนาะ พิมพ์ @ปั๊ม IG ไทยนะคะ ในวงเล็บมี @ ด้วยค่ะเพื่อนๆ ใครพิมพ์ไม่เป็นนะคะ ก็พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ จากนั้นก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ การเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะ จะมีให้เราเลือก 2 แบบ แบบแรกนะคะ จะเป็นคนไทย แบบที่ 2 ก็เป็นคนต่างชาติค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกเป็นบริการของคนต่างชาติค่ะเพื่อนๆ แอดมินจะส่งราคาให้เรานะคะ อันนี้เป็นโปรผู้ติดตามเฟซส่วนตัว ราคาของคนต่างชาติค่ะ เริ่มต้นที่ 100 ติดตามเพียง 80 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ไปจนถึง 50,000 คนกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกที่ 100 คนก่อนเนาะ เมื่อเราเลือกโปรโมชั่นได้แล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพแบบนี้มาให้เรานะ ซึ่งเป็นรูปภาพไว้สำหรับสแกนจ่ายนั่นเอง เป็นรูปภาพ QR code ค่ะเพื่อนๆ โอนเงินแล้วนะคะ อย่าลืมแจ้งสลิปนะ ขั้นตอนต่อไปจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ Facebook ให้แอดมินเนาะ เริ่มจากเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมานะคะ ไปที่หน้าแรกของเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะมองจุด 3 จุดด้านขวามือ สังเกตด้านล่างนะคะ ให้มองคำว่า copy link ค่ะเพื่อนๆ กดไปเลยค่ะ เท่านี้นะคะก็คัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นำมาส่งให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินก็จะสรุปยอดเก่าให้เราดูนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ 3,492 follow นะคะ แอดมินสรุปยอดเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ เราก็ไปรอยอดขึ้นได้เลย ยอดเริ่มนะคะ 3,492 คนกดติดตาม ช่วงเวลานี้นะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอเรื่อยๆเลยเนาะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมากดติดตามเราแล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้ค่ะ ว่าใครบ้างที่มาติดตามเราเนาะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่ายอด Follow นะคะ ขยับขึ้นแล้วเนาะ เป็นที่ 3,601 คน ซึ่งตอนนี้ก็ครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อต้นคลิปอุ้มซื้อไปที่ 100 นะคะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตา รอไม่นานยอดขึ้นทันทีเลยค่ะ พอยอดฟอลขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะมาส่งงานแบบนี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเตือนกับเราด้วยนะ ว่างานน่ะขึ้นครบแล้ว บริการนี้เป็นบริการที่ใส่ใจลูกค้ามากๆเลยค่ะ ขอชื่นชมนะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวค่ะเพื่อนๆ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ รอยอดไม่นานด้วยแหละ การเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะ เป็นงานที่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่ใช้รหัสนะคะ ใครที่ยังลังเลอยู่ อุ้มหวังว่าดูคลิปนี้แล้วจะช่วยไขข้อสงสัยนะคะ การเพิ่มผู้ติดตามเนี่ยยังถูกกฎ Facebook 100% ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกลัวเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยค่ะ ใครที่สนใจก็แอดไลน์ไปเลยค่ะที่ LINE @ปั๊ม IG ไทยนะคะ รายละเอียดอยู่ในใต้ description นี้แล้วนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย